สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชม หก ภูเขาสวยของเมืองไทย ที่น่าไปเยือนในฤดูหนาว ไปชมกันเลยค่ะ เขาช้างเผือกจังหวัดกาญจนบุรี เขาช้างเผือกเป็นหนึ่งในเส้นทางการเดินทางเข้าป่า ที่นักเทรคกิ้งชาวไทย จัดอันดับไว้ว่าต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิต ด้วยความสวยงามแปลกตาของเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยทุ่งหญ้า มีทางเดินแคบๆเพียงไม่ถึงเมตร ที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาขนาบไปด้วยทางลาดแบบหุบเหว ชวนหวาดเสียวและท้าทายจิตใจเป็นที่สุด ส่วนจุดสูงสุดของเขานั้นก็สูงกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เมตร งดงามด้วยทิวทัศน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นสันเขาแหลมๆเป็นเส้นโค้งสลับซับซ้อน ชนิดที่ผู้พิชิตก็คงต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเดินเข้ามาได้ยังไง ดอยหนอกจังหวัดพะเยา ดอยหนอกเป็นผาหินสูงชะลูดเด่น ตรงขึ้นฟ้าในมุม เก้าสิบ องศา มีลักษณะคล้ายหนอกวัว นั่นเป็นที่มาของชื่อยอดดอย ที่ใครๆได้เห็นก็รู้สึกถึงความท้าทายหากได้ปีนป่ายขึ้นไป บนจุดสูงสุดตรงนั้น ภูมิศาสตร์ของดอยหนอกอยู่ในแนวเทือกเขา ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดพะเยา หากรวมพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยหลวงก็จะครอบคลุมถึงจังหวัดเชียงราย ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ดอกไม้ป่าเมืองหนาวหลากหลายพันธุ์ ทะเลหมอกคลอเคล้ายอดดอย ดวงดาวเต็มฟ้า แสงอาทิตย์สีทองที่โผล่พ้นแนวเขา ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่รอต้อนรับนักเดินทางผู้มาเยือนดอยหลวงเชียงดาว ขุนเขาหินปูนอายุนับร้อยล้านปี ที่มีความสูงในลำดับที่สามของเมืองไทย การเดินทางเท้าประมาณ แปดจุดห้า กิโลเมตรนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเกินกำลังสำหรับผู้ที่ตั้งใจพิชิตยอดดอยหลวงแห่งนี้ เนื่องจากเป็นเส้นทางที่ไม่ชันมากนัก เป็นรูปแบบค่อยๆเดินไต่ระดับไปเรื่อยๆ ไม่ทันไรก็พบความงามของธรรมชาติอยู่ตรงหน้าไปแล้ว ภูกระดึงจังหวัดเลย ก็จริงอยู่ว่าที่การเดินป่าขึ้นดอยในเมืองไทย ไม่ใช่กระแสหลักของนักเดินทางรุ่นใหม่ๆเหมือนเมื่อก่อน แต่ถ้าหากอยากจะฝากประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ได้เป็นผู้พิชิตยอดภูด้วยสองเท้าแล้วก็ ภูกระดึงหรืออุทยานแห่งชาติภูกระดึง ก็ยังเป็นสถานที่ที่คู่ควรมากที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับนักเดินทางป่ามือใหม่ ที่จะได้สืบสานตำนานตามรอยผู้บุกเบิกหลายต่อหลายรุ่น ไปสู่ผืนป่าผลัดใบผสมป่าดิบ ที่สวยงามแห่งแดนอีสาน และอุทยานแห่งชาติลำดับสองของประเทศ หินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬ ถึงจะไม่มีภาพถ่ายทางอากาศจากโดรน แต่ถ้าลองไปยืนอยู่ที่ลานหินสามวาฬ ใครๆก็ตะลึงไปกับรูปทรงของเนินผาตรงนั้น เพราะหินทรายสีแดงแกมน้ำตาลที่พาดวางอยู่ตรงนั้น มีขนาดมหึมา สีสันตัดไปด้วยความเขียวขจีของพื้นที่เกษตรกรรมด้านล่าง มองไปไกลสุดลูกหูลูกตา จนเห็นชายแดนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอยู่ลิบๆ ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงราย ลักษณะของปลายยอดเขาที่ชี้ขึ้นไปบนฟ้า เป็นมุมประมาณ สี่สิบห้า องศา แถมยังพุ่งล้ำเข้าไปในเขตประเทศลาวอีกต่างหาก เป็นความสวยงามของภูชี้ฟ้า ขุนเขาที่ยากจะหาสถานที่ใดในเมืองไทยมาเทียบเคียง สมัยในยุคอุดมการณ์ทางการเมืองระหว่างคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย คละคลุ้งไปด้วยฝุ่นความขัดแย้ง ที่นี่เคยเป็นสมรภูมิรบ และไม่มีใครบันทึกความงามเอาไว้ให้กล่าวถึง แต่เมื่อเรื่องน่าเศร้าจบลงในอดีต สนามรบก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนท้องถิ่นบอกปากต่อปาก จนกระทั่งมีภาพถ่ายปรากฏออกไป ภูชี้ฟ้าจึงกลายเป็นจุดชมวิวทะเลหมอก และจุดถ่ายภาพที่สวยที่สุดของไทยแห่งหนึ่ง ไม่เคยตกจากอันดับหมวดหมู่ว่าด้วยภูเขาทะเลหมอกและยอดดอยค่ะ